การดูกล้องออนไลน์นะครับ ดูจากหน้าจอนะครับ เปิดแอปพลิเคชันจากมือถือนะครับ กด ปั๊บกล้องหน้ามาทันที พร้อม ตำแหน่งด้านล่างด้วยนะครับ สลับดูกล้องหลังครับ กดตุ่ม F เป็น B นะครับ ได้ภาพแบบนี้เลยครับผม ทำการสตาร์ทเครื่องครับผม
Start recording. ACC is off and going to suspend.
กล้องแจ้งเตือนมีการติดเครื่องยนต์นะครับ ภาพหน้าจอติดนะครับ มาที่แอปพลิเคชันครับผม ที่แอปพลิเคชันมีการแจ้งเตือนนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ส่งตำแหน่ง ที่สตาร์ทและถ่ายภาพกล้องหน้ากับกล้องหลังนะครับ ส่งเข้ามาที่ตัวมือถือได้เลย แต่ผมใช้ Galaxy Tab นะครับ จึงไม่รองรับโหมดการส่งภาพกลับนะครับผม สะดวกมากๆครับผม เรามาดู GPS ติดตามรถนะครับ แบบเส้นทางย้อนหลังนะครับ จิ้มเข้าไปเลยครับ กดวันที่เลยนะครับ ที่ต้องการที่จะดูนะครับผม เนี่ยครับ กดแผนที่นี่เลยครับไอ้กดปฏิทินนะฮะ เลือกเลยครับ กลมๆนะ มีการใช้งานนะครับ จิ้มเข้าไปเลยครับ แสดงเส้นทางมาเลยนะครับ เราสามารถกดเพย์ตรงนี้นะครับ เพื่อลองเล่นได้เลยนะครับ สะดวกนะครับ แถมบอกสถานะสีแดงนะครับ การจราจรปกตินะครับ สีน้ำเงินเนี่ยนะครับ การจราจรนะครับ มีความหนาแน่นปานกลางนะครับ ถ้าเป็นสีดำเนี่ยครับ สีดำเนี่ยครับ การจราจรคับคั่งนะครับผม มาแล้วครับ กล้องติดรถออนไลน์ดูผ่านมือถือ นะครับ จอดรถ สามารถดูได้ 24 ชั่วโมงออนไลน์ทั่วโลกเลยนะครับผม 4G Smart DVR ครับ กล่องแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานในรถนะครับ มีกล้องหน้าหลังนะครับ มาดูในกล่องกันเลยนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้าง แกะกล่องกันเลยนะครับผม มีคู่มือนะครับ โอเค ตัวเครื่องนะครับผมเลนส์หน้า 1080p นะครับ หน้าจอ ประมาณ 1 นิ้วครึ่งนะครับผมหน้าจอเป็นแบบปุ่มกด นะครับด้านข้างนะครับจะมีปุ่มชัตเตอร์ปุ่ม Record Off On นะครับผม แป้นยึด เดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ ส่วนในกล่องนี้จะเป็น Accessory นะครับผม มีอะไรบ้าง มีสาย Field Tap นะครับ ไม่ต้องตัดต่อวงจรนะครับผม ติดตั้งได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ เสา GPS นะครับ ตัวกล้องออนไลน์ 4G Smart DVR นี้เป็นทั้ง GPS ติดตามรถไปด้วยในตัวนะครับ แล้วก็กล้องหลัง กล้องหลังนี้ความละเอียดจะ 640p นะครับผม มีแค่นี้นะครับอุปกรณ์ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นแป้นยึด ใช้สำหรับติดในรถนะครับ ลักษณะการติดตั้งจะเป็นแบบนี้นะครับหลังจากที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับตัวกล้อง 4G Smart DVR ที่ดูออนไลน์ผ่านมือถือนะครับ นะฮะกับลักษณะการติดตั้งนะครับอันนี้จะเป็นกล้องหน้านะครับ มีลักษณะของการพักหน้าจอนะครับบอกวันที่ทิศทางนะครับเวลา นะครับ จะมีปุ่มกดอยู่นะครับเอาไว้สำหรับ Record นะครับเอาไว้สำหรับถ่ายภาพ นะครับ กด1ครั้งสลับเป็น QR code นะครับ อันนี้จะเป็นรหัส Wi-Fi กล้องหน้า กล้องหลังนะครับผม ตัวกล้องหลังของกล้องออนไลน์นะครับ นี่คือลักษณะการติดตั้งนะครับ